พัฒนาการเด็กด้านใส่เสื้อสวมศีรษะได้ วิธีการประเมิน ถามผู้เลี้ยงดูว่าเด็กใส่เสื้อผ้าเองได้หรือไม่ การประเมินให้ผ่าน เมื่อเด็กสามารถใส่เสื้อยืดสวมศีรษะ และใส่แขนเสื้อได้เอง เสื้ออาจกลับหน้ากลับหลัง หรือกลับตะเข็บได้ พัฒนาการเด็กด้าน ต่อก้อนไม้ได้ 8 ชั้น วิธีการประเมิน เด็กอยู่ในท่านั่งที่ถนัดจะต่อก้อนไม้ วางก้อนไม้ 10 ก้อน ไว้ข้างหน้าเด็ก กระตุ้นให้เด็กต่อก้อนไม้ อาจทำให้ดูก่อนได้ และให้โอกาสทดลองทำได้ 3 ครั้ง การประเมินให้ผ่าน เมื่อเด็กสามารถต่อก้อนไม้ได้ โดยไม่ล้มจำนวน 8 ก้อน พัฒนาการเด็กด้านเลียนแบบวาดเส้นตั้ง วิธีการประเมิน โดยให้เด็กอยู่ในท่าที่สบาย วางกระดาษ ดินสอ ไว้ข้างหน้าเด็ก ผู้ประเมินแสดงวิธีขีดเส้นตรงแนวตั้งให้ดู และให้เด็กทำตาม ห้ามจับมือ ให้โอกาสทำได้ 3 ครั้ง การประเมินให้ผ่าน เมื่อเด็กสามารถขีดเส้นตรงได้ 1 เส้นขึ้นไป ที่มีความยาวอย่างน้อย 2 นิ้ว และทำมุมน้อยกว่า 30 องศา ดังภาพต่อไปนี้ พัฒนาการเด็กด้าน รู้จักคำคุณศัพท์อย่างน้อย 2 คำ วิธีการประเมิน ถามคำถามต่อไปนี้ทีละคำถาม ทำอย่างไรเมื่อเราหนาว ทำอย่างไรเมื่อเราหิว ทำอย่างไรเมื่อเราเหนื่อย การประเมินให้ผ่าน เมื่อเด็กตอบถูกต้อง 2 ใน 3 คำ ตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนาว ใส่เสื้อ ห่มผ้า หิว กิน ขอกิน เหนื่อย ไปนอน นอนหลับ พักผ่อน นอนพัก นั่งพัก พัฒนาการเด็ก ด้าน เด็กยืนขาเดียวได้นาน อย่างน้อย 1 วินาที วิธีการประเมิน ผู้ประเมินแสดงให้เด็กดูวิธียืนขาเดียว บอกให้เด็กยืนขาเดียวให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ให้ทำได้ 3 ครั้ง แล้วเปลี่ยนขาอีกข้าง ให้ทำได้ 3 ครั้งเช่นกัน การประเมินให้ผ่าน เมื่อเด็กยืนขาเดียวได้นาน อย่างน้อย 1 วินาที